สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องที่โคตรผกจะเล่าให้ฟังครับเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อ30ปีที่แล้วมันเคยมีมอเตอร์ไซค์ GP คันหนึ่งที่กล้าแหกกฎทุกข้อของการแข่งขันระดับโลกด้วยการใช้เครื่องยนต์ที่ไม่เหมือนใครแถมมีความจุวเกินลิมิตที่เขากำหนดนั่นก็คือตำนานลอตัน RGP588 รถแข่งเครื่องยนต์โรตารีที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ แต่มันคือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่บาครั่งที่สุดของวงการมอเตอร์ไซค์เลยครับโนตัน RPG 588เนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเป็นรถแข่งตั้งแต่แรกต้นกำเนิดของมันมาจากรถตำรวจใช่ครับวิศวาากรอัจฉริยะชื่อบรอันไครตันเขาเอาเครื่องโรตารี่ 588cc ของโนตันอินเทอร์โลซึ่งเป็นรถตำรวจนี่แหละมานั่งแงนั่งโมในช่วงยุค80 ไอเครื่องโรตารี่มันปรับแต่งยากครับมันไม่เหมือนเครื่องโยกสีจังหวะทั่วไปที่เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแคมได้ง่ายพี่ไข่ตั้นเลยปรับแต่งแบบสาย2จังหวะคือเน้นการเปิดปิดพอร์ตและจังหวะไอเสียเป็นหลักผลลัพธ์คือพลังมาจาก7จกตัวกระโดดไปแต่1 3 0ถึง140ตัวโคตรบ้าไปแล้วและก่อนหน้าจะเป็นโร,รตันเนี่ยมอเตอร์ไซค์คันนี้ใช้ชื่อโนตัน R C W 5 8 8 มันประสบความสำเร็จถล่มทลายในประเทศอังกฤษเลยนะจนถึงขั้นคว้าแชมป์ซีเนียท t ีในรายการ i ล่ออฟ Man ปี1992นี่คือการกลับมาคว้าชัยชนะของนอตันในที t ครั้งแรกในรอบเกือบ20ปีมันคือเครื่องพิสูจน์ว่าโรเตอรี่มันโคตรแรงเลยครับแต่ความพีคมันอยู่ที่ปี1991ครับไบอันไครตันก่อตั้งทีมของตัวเองในชื่อโรตัน และเขาก็ลุยตลาดกลางปี GP รุ่น5 0 0ซีทุกคนฟังนะรถคันอื่นใช้เครื่องยนต์2จังหวะ 500cc แต่โรตันคันนี้ 588cc มันเป็นรถที่มีความจุเกินกว่าที่กำหนดแต่ด้วยการล็อบบี้อย่างหนักโรตัน r G p p 588ก็ได้รับอนุญาตพิเศษให้ลงแข่งในรายการออสเตรเลียนกลางปีปี1991ความพิเศษของรถคันนี้คือ เขาเซตเพาเข้าเหวี่ยงให้มันหมุนกลับทางเพื่อช่วยกดล้อนหน้าไม่ให้ยกลอยตอนเปิดคันเร่งเต็มแรงโคตรฉลาดเลยครับยุคนั้นในสนามวันนั้นสตีฟสเปย์ควบคุมโลตัน 588cc ที่มี135แรงม้าคันนี้ลงไปสู้กับพวกรถโรงงาน 500cc ตัวท็อปและเขาก็จบอันดับที่15คว้ามาได้หนึ่งแต้มในประวัติศาสตร์นี่คือการจาลึกชื่อของรถโอเตไซ ที่โอเวอร์ไซส์ที่สุดคันหนึ่งในการแข่งขัน GP เลยครับแม้ว่าโปรเจกต์นี้จะไม่ได้ไปต่อตามแผนแต่ตำนานของไบอันไครตันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับในปัจจุบันเขาได้สารต่อความบ้าคลั่งนี้ด้วยการเปิดตัวไครตัน cr 7 0 0 w ที่ขยายความจุเป็น6 9 0 cc พร้อมระบบระบายความร้อนสุดลำ้ำและเข็นพลังออกมาได้ถึง220แลแรงมา้าแถมน้ำหนักตัวแค่ 129กิโลกรัมเท่านั้นนี่คือเครื่องพิสูจน์ว่า r o t a r y Power ยังไม่ตายและยังโคตรแรงในยุคนี้อีกด้วยเพื่อนๆคิดยังไงกับมอเตอร์ไซค์ที่กล้าแหกกฎทุกข้อแบบนี้มันสุดยอดแค่ไหนมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยและถ้าชอบเรื่องราวตำนานรถแข่งสุดเดือดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand มอเตอร์ไซค์ข w s วนิของเราไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเซฟไรเดอร